ซ้ำอ่ะ
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่ 11 นะครับธันวาคมนะครับ 2563 ครับวันนี้ก็เอารถที่เข้าใหม่นะครับมารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันตั้งแต่รถ B นะครับ 21 นะครับ B 2140 นะครับคูโบต้า L 3008 คูโบต้า L 3408 DI นะครับแล้วก็จะเป็นคูโบต้า L 4508 นะครับลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนนะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็สามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาได้ในเบอร์โทรนะครับหรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 หรือ 063 ครับ 313 0447 นะครับ วันนี้เราก็มีรถนะครับมือสองสภาพสวยๆนะครับมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับที่ปรับสภาพแล้วแล้วก็ยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะครับมีหลายราคาครับวันนี้นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 150,000 บาทนะครับ 235,000 นะครับ 203,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น 210,000 บาทนะครับกับ 235,000 นะครับอ่ะมาชมกันตั้งแต่ตัวแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ B24 B2140 นะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ 2140S ปิดจองแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นรถ 21 แรงม้านะครับเป็น 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection ครับ3สูบเป็นระบบ 2 เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อพวงมาลัยจะเป็นแบบ Power นะครับตัวนี้อุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถนะครับก็จะมีโครงกันอ้อยนะครับแล้วก็จะเป็น หางตัดหญ้าใหม่นะครับของ KPD นะครับเกษตรยนต์โคราชนะครับ ยางเต็มนะครับยางสวย4เส้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานอยู่ที่412 ชั่วโมงครับ412 ชั่วโมงรถมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับจดทะเบียนนะครับในปี60ครับช่างน้อยรีวิวการทำงานหน่อยครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังครับ ให้อยู่ตรงกลางครับให้เกียร์มันอยู่ตรงกลางครับ ถ้าเกียร์ไม่อยู่ตรงกลางจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก่อนเราจะรีวิวขั้วแบตหลวมนะฮะสตาร์ทใหม่ครับ ตัวนี้เครื่องสวยๆนะครับเครื่องสวยๆครับคลิปๆเลยนะครับ วันนี้เรามารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับ โซนภาคใต้นะครับหาตัวตัดหญ้าอยู่ไว้ใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ B2140 นะครับตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับตัวนี้พร้อมกับตัวตัดหญ้าใหม่ นะครับจอยปั่นก็จะเป็นแบบสลิปคลัตช์ครับ ไปไกลจังเลย ไม่มีหญ้าให้ตัดครับมีแต่ดินนะครับ ก็วิ่งโชว์ไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น B นะครับ เป็นรถตระกูล B นะครับ21แรงม้านะครับ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ แรงจริงๆครับจิ๋วแต่แจ๋วครับ โอ้โห ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ปั่นร่องอ้อยได้สบายๆครับ เฟืองเงียบๆครับเกียร์เงียบๆนะครับ ว้าว <laughs> ปัดท้ายโชว์ไปหนึ่ง <laughs> จานโน้นจานโน้น นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา150,000 บาทนะครับ150,000 บาท พร้อมตัวตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยนะครับ21แรงม้า เป็นรถ2เพลานะครับ four wheel ขับ4นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบเพลาเยอร์นะครับ แต่สามารถหมุนมือเดียวได้ปกตินะครับ ยางสวยนะครับ ยางสวย น้ำครับปกตินะครับ เปิดน้ำมันเครื่องหน่อย นะครับรถสวยๆครับ เครื่องเดิมๆนะฮะ ออกไหมเอ่ย ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเบาๆครับ ย่อมเยาย่อมเยานะครับ150,000 บาทนะครับ เป็นรถเข้าร่องอ้อยนะครับ เป็น B2140 นะครับ พยายามเปิดฝาน้ำมันเครื่องครับ เปิดที่เติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าได้ชมกันว่ารถเรานะครับโฟวินต่างๆ ใช้งานได้ปกติ เราก็ต้องมาทดสอบระบบเครื่องยนต์นะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับอ่ะเปิดออกแล้ว เครื่องเล็กๆนะครับ ตัวนี้เครื่อง3สูบ เครื่องดีนะครับ โอเคครับ จบไปคันแรกนะครับ ตัวนี้เป็น B 2140นะครับ วันนี้ผมเป็นคนพากย์นะฮะ ก็ถือโทรศัพท์ไว้กับตัวนะครับ ถ่ายเองนะครับ นะครับ ท้ายนะครับ สวยๆครับไปเตรียมคันที่2เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันที่2นะครับ คันที่2ก็จะเป็น รถแทรกเตอร์นะครับคูโบต้านะครับ L 3008ครับ ตัวนี้เป็นตระกูล L นะครับ เป็นรถ30แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น30แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection ครับ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่2นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L 3008นะครับ ตัวนี้นะครับรถจดทะเบียนปี54ครับ ตัวนี้ปรับสีใหม่รอบคันนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางเต็มนะครับ ยางสวย4เส้น ราคาของคันนี้นะครับอยู่ที่ 235,000 บาทครับลูกค้านะครับ ตัวนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ชุดกระบอกใบมีดใหม่ครับนะครับ ลูกหมากแน่นๆนะครับสองข้างนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ตัวนี้เก็บงานให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ control ใหม่ครับ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ 1,871 ชั่วโมงครับ 1,871 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถของคันนี้นะครับ ก็จะมีใบมีดด้านดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผาน5ด้านท้ายนะครับ เป็นผานพวนนะ ตัวนี้นะครับนัดก็ฟรีระยะจัดส่งให้300กิโลเมตรแรกนะครับ ไฟท้ายใหม่ครับตัวนี้ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับ 235,000 มีเล่มมีเอกสารพร้อมชุดโอนครับ โชเฟอร์ครับรีวิวการทำงานหน่อยครับ อันนี้มารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกัน ให้มันแตกก่อนให้มันแตกก่อนให้โซยน้อยมันแตกก่อนโอเคครับ ท่อลั่นๆครับ ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับตัวนี้ ถ่ายยังไงก็มองไม่เห็นครับ <laughs> โน่นโน่นรถไปถึงนู่นแล้ว นี่จะเป็นงานดันครับ แรงครับตัวนี้นะครับ30แรงม้าครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบนะครับ Direct Injection ครับ ไงง่องครับพี่น้อง ดูเครื่องยนต์ครับ ดันล้อลอยครับดูลูกปืนล้อหน่อย โยกครับโยกลูกปืนล้อนะพุ่น โยกลูกปืนล้อ ครับลูกปืนล้อโอเคครับยังได้อยู่นะครับ วาล์วน้ำครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องปกตินะครับ มาดูปั่นท้ายเพลา PTO ให้หน่อยครับตัวนี้ก็จะมีระบบปั่น PTO ด้านท้ายนะครับ ก็สามารถใช้โรตารี่กับพวก L3408 ได้ ปั่นเลย อันโรตารี่อันตัวเหลืองครับ <laughs> ไปใต้โต๊ะกับใต้มันก็ว่าหมุนแล้วเนาะ นะ <laughs> ช่างน้อยงงครับ <laughs> ตัวนี้ 235,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3008 ครับเครื่องยนต์3สูบโฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี54นะครับท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามนะครับ091ครับ8611191ครับมาดูอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวท็อปของคูโบต้า L3408 นั่นก็คือคูโบต้านะครับ L3408 DI นะครับตัวนี้จะเป็นรถ34แรงม้านะครับเครื่องยนต์เป็น Direct Injection ครับจะเป็น Direct นะไม่ใช่เครื่องยนต์แบบ DT เผาหัวนะครับ ข้อแตกต่างก็คืออยู่ระหว่างตรงนี้ครับราคาของคันนี้นะครับอยู่ที่ 203,000 บาทครับ 203,000 บาทนะครับตัวนี้ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับเดี๋ยวแถมหน้ากากซิ่งให้1ใบนะครับตัวนี้ยางดีนะครับยางใหม่4เส้นนะลูกค้า นะครับสลักเกจหน้าใหม่ครับ ลูกหมากนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ รถจดทะเบียนนะครับปี 60 นะครับรถปีใหม่ๆเลยครับรถเพิ่งจดทะเบียนนะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,340 ชั่วโมงครับ สีสันห้องโดยสารครับ แผ่นหลังคาสวยเต็มนะครับ หางก็จะได้เป็นหาง6นะครับเป็นหางพวนนะครับ ดูสภาพรอบคันครับ เพลาท้าย PTO นะครับเต็มนะครับ ผมพยายามนะครับรีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมแบบละเอียดทุกจุดนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจเผื่อลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับตัวนี้นะครับผมการันตีสภาพให้ถึง 90% นะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานก็ 1,340 นะครับรีวิวการทำงานหน่อยครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับพวงมาลัยแบบ power นะครับเป็น 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับเครื่องแน่นๆครับ ตัวนี้ผมการันตีนะครับเฟืองเงียบมากนะครับ เฟืองท้ายเพลาท้ายเงียบมากนะครับ เป็นรถ3สูบนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่างปูนน่าจะใส่เป็น4โลนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่091ครับ8611191ครับ0918611191หรือ063ครับ3130447ครับ ไม่มั่นใจครับโทรนัดเข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับวังสามหมออุดรธานีครับเราก็จะมีสนามนะครับให้ลูกค้าได้ทดสอบแบบนี้นะครับ ดูงานดันครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3408DI ครับราคาก็จะเต็มหน่อยครับเพราะว่ายางใหม่4เส้นครับปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ระบบไฮดรอลิกแจ๋วครับเฟืองเงียบนะครับเพลาท้ายเงียบนะครับตัวนี้ ดูเครื่องยนต์ครับขอลูกปืนล้อก่อนครับโยกล้อหน่อย ล้อแน่นนะครับ ล้ออีกข้างหนึ่งครับ ทั้งเครื่องหน่อยทั้งเครื่อง ช่างน้อยน่าจะเบื่อแต่เช้านะครับวันนี้ เร่งครับ เครื่องครับ ครับไม่ไอนะครับ ลูกปืนล้อ โอ้ลูกปืนล้อแน่นนะครับดูเพลาท้าย PTO ครับ โอเคครับตัวนี้ 203,000 บาทครับราคาย่อมเยานะครับคูโบต้า L3408 DI นะครับเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection ครับตัวนี้รถจดปี 60 นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้มาดูคันสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับจะรีวิวเป็นคันสุดท้ายจะเป็นรถคูโบต้านะครับ L4508 เป็นตัว DT นะครับ ถ้า DT จะหัวแดงนะครับจะหัวแดงตัวนี้ก็จะเป็นระบบ8เกียร์ด้านหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลัง นะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L4508 DT นะครับ ตัวนี้ยังไม่เก็บงานนะครับถ้าตามสภาพนะครับอยู่ที่ 210,000 บาทครับตัวนี้แต่ว่าถ้าปรับสีใหม่นะครับทำเหมือน 3408 DI นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 235,000 บาทครับ 235,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้ครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191นะครับมาดูสภาพรอบคันครับ ยางหลังเต็มนะครับยางหลังสวยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับหาง5นะครับพวกใบผานเราเปลี่ยนให้นะครับถ้าซื้อแบบเก็บสภาพนะครับแต่ถ้าตามสภาพก็ไปสภาพนี้เลยนะครับ ชุดเพลาท้ายนะครับเต็มนะครับ สวยๆครับตัวนี้ใช้งานอยู่ 3,000 กว่าชั่วโมงครับ 3,700 ชั่วโมงนะครับ นะครับห้องโดยสารนะครับ แผ่นหลังคาครับตัวนี้ รีวิวการทำงานให้ชมหน่อยครับ ตัวนี้ช่างน้อยก็จะรีวิวการทำงานนะครับ L4508 นะครับ หมุนนิดนึงหมุนนิดเดียว นะครับเครื่องติดง่ายครับ ตัวนี้ไม่ได้ตั้งหางไว้นะครับก็จะเป๋ๆนิดนึง8เกียร์ด้านหน้านะครับ4เกียร์ถอยนะครับ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับตัวนี้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power แล้วนะครับตัวนี้ งานดันครับ ตัวนี้เก่งมากเลยครับเรื่องงานดันนะครับเพราะว่าเป็นรถ4สูบครับน้ำหนักเยอะนะครับ ควันดำดีครับ โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับรถ4คันนี้นะครับรีวิวการทำงานนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องยนต์กับหม้อน้ำนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ครับ มีไอบ้างนะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคา 210,000 บาทครับแต่ถ้าปรับสภาพพร้อมใช้อยู่ที่ 235,000 นะครับ ต่อท้ายครับ โอเคครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับสนใจตัวไหนนะครับชอบแบบปรับสภาพไม่ปรับสภาพก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้ครับที่091ครับ8611191นะครับขอบพระคุณมากครับ